ครับคลิปนี้ก็มาอยู่กับ เจ้าตัวเวฟร้อยสิบไอนะครับ อันนี้ลูกค้าบอกครับขับ ช่วงนี้หน้าฝนเนาะลูกค้าก็เลย ขับฝ่า ฝนนะครับฝนไม่แรงนะครับแต่มีน้ำขังนิดหน่อยนะครับปรากฏว่ารถเกิดดับนะครับวูบดับไปแล้วก็สตาร์ทใหม่ก็มีอาการ บิดวอดนิดนึงนะครับแล้วก็ สตาร์ทไปสักครู่ก็ปรากฏว่าขับได้เหมือนเดิมนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ กำลังเจอกับอาการนี้อยู่ก็ ให้เพื่อนๆสังเกตตรงนี้นะครับคือปลั๊กหัวเทียนครับ ด้านในนะครับผมก็เคยคิดทำคลิปลงไปแล้วนะครับ แต่ตอนนี้ก็มันอาจจะผ่านไปสักปีสองปีแล้วนะครับ เพื่อนๆอาจจะลืมกันบ้างนะครับก็เลยทำให้ดูใหม่นะครับ เผื่อใครที่กำลังเจอปัญหานะครับช่วงนี้มันก็เป็นหน้าฝนพอดีนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆก็ ดูเอ่อดู วิธีแก้ไขเบื้องต้นนะครับว่า เป็นที่สาเหตุอะไรนะครับผม อ่ะตอนนี้ผมก็ทำการถอดตัว ปลั๊กหัวเทียนออกมาเรียบร้อยนะครับ อันนี้คือ ที่ติดมากับรถนะครับอันนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ แล้วตัวนี้เป็นของใหม่นะครับนะ ให้เพื่อนๆเทียบตัวรูกัน รูตรงนี้นะครับเนี่ยๆว่าอันไหน ทำไมนะครับสาเหตุถึง ขับ ลุยน้ำแล้วทำไมรถวูบดับนะครับเป็นเพราะว่าตัวหุ้มของตัว หัวหัวเทียนนะครับ ตรงนี้นะครับ ของเดิมมันสึกแล้วก็แข็งแล้วนะครับ ไม่สามารถรัดกับตัวหัวเทียนได้แล้วนะครับ แต่ของใหม่นะครับมันก็จะมี การ การรัดที่แน่นนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็ยังนุ่มๆอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาหัวเทียนสวมให้ดูนะครับ อ่ะตรงนี้ก็นี่นะครับหัวเทียน ก็จะทำการสวมให้เพื่อนๆดูเนาะ นี่นะครับ นี่เห็นไหม สังเกตดูว่า ตัวยางมันก็จะหุ้มรัดนะครับน้ำไม่สามารถ เล็ดลอดเข้าไปได้นะครับ เวลาเราขับลุยฝนลุยน้ำนะครับฝ่าฝน ผ่าฝนผ่าน้ำนะครับอ่า แต่ถ้าเป็นของเดิมมันนะครับมันก็จะมี อาการหลวมๆนะครับ มี นี่นะครับเห็นไหม มันจะมีรอย มีร่อง นี่นะครับเห็นไหมมันจะมี เอ่อ ยังไงล่ะ เป็นรอยแยกออกนะครับ ทำให้น้ำซึมเข้าไปได้นะครับ อ่า อันนี้ก็ เป็นวิธีแก้ง่ายๆนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหน ที่ ที่กำลังเจอ ปัญหานี้อยู่นะครับ ตรงนี้ก็ทำการหมุนออก ปกตินะครับ ก็หมุนออกทวนเข็มนาฬิกานะครับ หมุนออกซ้ายนะครับ แค่นี้เลยนะครับ แล้วก็ดึงออกมา แล้วก็ทำการสวมตัวใหม่เข้าไปนะครับ อ่ะ ก็นี่นะครับ ตอนนี้ก็ประกอบเสร็จเข้าเรียบร้อย สำหรับใครที่ <laughs> ขี้เกียจรื้อนะครับ ขี้เกียจถอดก็ทำแบบผมนะครับ แต่ก็จะทำยากนิดนึงนะครับ มันก็จะใช้ มือเข้าไปสอดไปด้านในนะครับ แต่ตอนนี้ก็ได้แล้วนะครับ ถ้าใคร อ่า อยากทำง่ายๆก็ ทำการถอดตัว ชุดสีออกนะครับ อ่า หลังจากที่เราทำการ ขันตัวปลั๊กเสร็จเรียบร้อยก็ ดันกลับเข้าไปด้านในนะครับ แล้วก็นำมาเสียบได้เลยนะครับผม อ่า นี่นะ อ่ะ โอเคนะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อ่ะ สำหรับใครที่กำลังประสบเจอปัญหานี้อยู่นะครับ ช่วงนี้ก็หน้าฝนแล้วนะครับ ใครเจอปัญหานี้อยู่ก็สามารถนำไปปรับใช้กับรถของท่านได้นะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง อมร Racing ด้วยครับ